สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเพาะเมล็ดถั่วพูนะคะ ก็คือหลังจากที่เราได้เมล็ดมาแล้วนะคะ เราก็จะนำมาแช่น้ำอุ่นไว้หนึ่งคืนนะคะ แล้วก็นำมาบ่มใส่กระดาษทิชชู่ไว้นะคะ ก็สองคืนนะคะ สองถึงสามคืนเขาก็จะงอกมาประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆนำไปเพาะใส่ถุงดำหรือว่าถาดเพาะกล้านะคะ ผ่านไปสิบวันนะคะ ก็จะได้ต้นขนาดนี้นะคะทุกคน เมื่อต้นกล้าได้อายุ สิบถึงสิบห้า วันแล้วนะคะ เราก็จะนำมาปลูกใส่ภาชนะนะคะ จะเป็น อ่า วงล้อรถเก่าหรือว่าใส่กระถางก็ได้นะคะทุกคนหลังจากที่ปลูกถั่วพูไปได้ประมาณ สิบห้า วันนะคะ เราก็จะได้ต้นถั่วพูประมาณนี้เลยนะคะทุกคน ก็ให้ทุกคนใส่ปุ๋ยสูตรเสมอนะคะ ก็คือสูตร สิบห้า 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 หรือ สิบหก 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 นะคะ ใส่ทุก สิบห้า วันนะคะ ปุ๋ยเราก็ใส่ประมาณ สอง ช้อนโต๊ะนะคะทุกคน โรยรอบๆโคนต้นเขานะคะ อย่าให้ชิดโคนมากเกินไปนะคะ ส่วนปุ๋ยหมักเราก็จะเติมเดือนละหนึ่งครั้งนะคะ เป็นมูลวัวนะคะทุกคนผ่านไป สามสิบห้า วันแล้วนะคะทุกคน ถั่วพูของเราก็เริ่มติดดอกมาแล้วนะคะก็ผ่านไปแล้วนะคะ สองเดือนนะคะ หลังจากที่เรานำถั่วพูปลูกใส่ อ่า ปลูกลงดินนะคะทุกคน ตอนนี้เขาก็ อ่า ติดฝักออกมาเยอะเลยนะคะ ช่วงนี้เราจะเน้นเติมปุ๋ย อ่า สูตรเสมอให้เขานะคะทุกคน ก็คือสูตร สิบหก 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 นะคะ โดยที่เราจะใส่ทุก อ่า สิบถึงสิบห้า วันนะคะ ก็คือใส่ครั้งหนึ่งนะคะ ก็ปริมาณการใส่ก็เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นวงล้ออย่างเงี้ยก็ประมาณ สามช้อนโต๊ะนะคะ ก็ใส่โรยเนี่ยค่ะ รอบตรงนี้นะคะ ส่วนปุ๋ยหมักเนี่ยเราก็จะใช้เนี่ยค่ะ น้ำหมักขี้วัวนะคะ เรานำมาแช่น้ำไว้นะคะ ทุกคนก็นำไปรดนะคะ ก็จะเติมรดเดือนละครั้งก็ได้นะคะสำหรับอ่า น้ำหมักมูลวัวเรานะคะ ช่วงหน้าหนาวนี้คือถั่วพูเขาจะให้ผลผลิตแล้วก็ติดฝักเยอะนะคะทุกคนเพราะว่าเขาชอบอากาศเย็นๆนะคะ ก็คือดอกที่ออกมาเนี่ยก็คือแทบจะไม่มีร่วงเลยนะคะ ทุกคนติดหมดเลยนะคะ ซึ่งต่างจากช่วงอ่าหน้าร้อนเมษานะคะ ที่เราปลูกอะค่ะ ก็คืออ่าเวลาที่เขาออกดอกมาก็จะร่วงซะส่วนมากนะคะ แต่ว่าถ้าหน้าหนาวเนี่ยก็แทบจะติดหมดค่ะเนี่ยค่ะทุกคนสำหรับอ่าโรคและแมลงของถั่วพูนะคะ ที่เราสังเกตเห็นนะคะ ทุกคนก็จะเป็นเพลี้ยนะคะ เพลี้ยอ่อน เพลี้ยดำอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเขาก็จะมาเกาะตามขั้วดอกแบบนี้นะคะ หรือว่าเกาะตามลูกอย่างเงี้ยค่ะ ของเราก็จะใช้เป็นน้ำหมักนะคะ น้ำหมักก็คืออ่าเหล้าขาวหมักกับยาสูบนะคะ ทุกคนเราก็หมักทิ้งไว้หลายเดือนแล้วนะคะ เราก็นำมาผสมน้ำฉีด โดยใช้อัตราส่วนก็คือน้ำหนึ่งลิตรกับโดยใช้น้ำหมักประมาณครึ่งถึงหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ทุกคนก็นำมาฉีดให้โดนตัวเพลี้ยเลยนะคะ ก่อนหน้านี้ก็มีเก็บทานไปประมาณรอบนึงนะคะ ทุกคนได้ประมาณสิบกว่าฝักนะคะ ตอนนี้ก็คือติดมาเยอะเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะ ทุกคนนะคะ สายพันธุ์ที่เราปลูกจะเป็นพันธุ์ใบโพนะคะ ทุกคนคือดูยังไงใบโพเนี่ยค่ะ ที่เขาเรียกกันใบเขาจะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ซึ่งใบโพเนี่ยคือที่เรามีอ่ะเราก็จะมีสองสายพันธุ์นะคะ ก็คือมีดอกม่วงแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีดอกสีขาวนะคะ ที่เราปลูกอ่าปนกันนะคะ ทุกคนแต่ว่าลักษณะใบก็จะเหมือนกันค่ะ ต่างกันแค่ดอกนะคะ สีของดอกนะคะ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นพันธุ์ใบไผ่นะคะ ทุกคนลักษณะของพันธุ์ใบไผ่เขาก็จะเรียวๆแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ อันนี้เราก็ปลูก ปีนี้เราปลูกเยอะเลยนะคะ ถั่วพูเนี่ยค่ะ ก็เริ่มติดดอกแล้วค่ะ อันนี้ปลูกทีหลังนะคะ ยังไม่ถึงสองเดือนนะคะ มีตรงนี้อีกนะคะ ทุกคนตัวนี้จะเป็นสายพันธุ์อ่าสีม่วงนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เราก็เพิ่งเคยปลูกครั้งแรกนะคะเนี่ยค่ะ ทุกคนสายพันธุ์สีม่วงนะคะ ดอกเขาก็จะสีม่วง กิ่งต้นเขาลำต้นก็จะออกแบบเชิงสีม่วงๆนะคะ ทุกคนเนี่ยเขาก็เพิ่งเริ่มติดดอกนะคะ ช่วงนี้เราก็จะเติมปุ๋ยอ่าสูตรเสมอเหมือนกันนะคะ ที่เราทำก็คือเคล็ดลับอย่างหนึ่งที่อ่าในการปลูกถั่วพูให้ดกอะนะคะ เราก็จะแต่งใบเขาออกนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ เราก็จะมีการแต่งอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็คือไม่ให้ใบเขาหนาจนเกินไปนะคะ เนี่ยที่เห็นอยู่ก็คือดูโปร่งๆใช่ไหมคะ เพราะว่าเราแต่งใบออกนะคะ เพื่ออ่าจะให้ง่ายต่อการมองเห็นลูกเขานะคะ แล้วก็เวลาที่มีเพี้ยมีอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะได้มองเห็นได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือถ้าใบเยอะเนี่ย เขาก็จะไปแย่งสารอาหารจากผลจากลูกเขานะคะ ทำให้ลูกโตได้ไม่เต็มที่นะคะ ก็แนะนำให้แต่งใบออกเรื่อยๆนะคะ ใบแก่ใบที่โดนแมลงทำลายอย่างเงี้ยค่ะ เราก็แต่งออกไปได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะทุกคน ปลูกไว้ไม่เยอะนะคะ ทุกคนเนี่ย คือตรงเนี้ยก็คือแค่สามกระถางนะคะ แล้วก็มีตรงนี้อีกนะคะ ที่เราปลูกนะคะ เนี่ยใครที่มีพื้นที่น้อยก็ปลูกใส่กระถางแบบนี้ก็ได้ทานนะคะ ช่วงหน้าหนาวนะคะ ช่วงนี้เลยค่ะ คือปลูกยังไงก็ได้ทานนะคะ ถั่วพู เพราะว่ามันเป็นฤดูกาลของเขานะคะ บางทีเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเท่าไหร่เขาก็ติดลูกให้นะคะ ถ้าปลูกช่วงนี้นะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบทานถั่วพูนะคะ ก็ลองหามาปลูกดูนะคะ จะได้ไม่ต้องไปซื้อเขาเนาะ เนี่ยค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้นะคะ กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ